เราได้ให้ recommendation ว่าให้ buy ตลอด คือลุงก็พูดอยู่เรื่อยๆว่า Bitcoin เนี่ยตั้งแต่ เดือนสองเดือนที่แล้วแล้วนะที่พูดมา คนนึกว่าพูดเล่นแต่จริงพูดจริงมาตลอดนะฮะ ไม่ได้กล่าวนะพูดจริงคือว่ามีเงินเท่าไหร่ซื้อไปให้หมด นะฮะแล้วมันขึ้นจริงๆ ถึงวันนี้เป็นยังไงขึ้นอีกครับ ขึ้นอีก แล้วก็ยัง แนะนำเหมือนเดิมนะฮะ มีเงินเท่าไหร่ซื้อให้หมด ถ้าเข้าใจนะเรื่อง Bitcoin ถ้าเก็บเป็นรักษาเป็นนะฮะ ถ้าไม่เข้าใจอย่าเข้ามายุ่งว่าอันตรายถ้าไม่เข้าใจเอาไปซื้อทองคำซื้อให้หมดเหมือนกันนะฮะเงินไม่ต้องเก็บไว้เลยนะครับ อย่างสมมติคุณซื้อเอาเงินซื้อ Bitcoin ให้หมดเนี่ยถึงเวลาจะใช้เงินคุณก็สั่งขาย Bitcoin แค่ 0.1 เนี่ยมันก็ได้ 200,000 กว่าบาทแล้วเห็นไหมก็สั่งขายไป ที่ตลาดราคาตลาดอ่ะแล้วก็โอนเงินเข้ามาในบัญชีของเรา บัญชีของเราเราก็ แคชเมื่อไหร่ก็ได้เหมือนเอาเงินไปฝากธนาคารนะครับเหมือนกัน นะฮะ คล่องสะดวกกว่าไปซื้อทองคำอีกด้วยซ้ำเพราะฉะนั้นก็แนะนำนะฮะว่าการเก็บ ความมั่งคั่งร่ำรวยทั้งหลายเนี่ย ควรจะเก็บในรูปของ Bitcoin สำหรับคนมีความรู้นะครับ ไม่ใช่เก็บในรูปของเงินบาท อันนั้นมันเสื่อมค่าตลอดเวลานะครับเพราะฉะนั้นอันนี้เนี่ยระยะยาวคือซื้อไปเถอะเมื่อไหร่ก็ได้มีเงินเท่าไหร่ซื้อไปไม่เก็บเงินระยะสั้นไปยังไงระยะสั้นก็ซื้อไปเถอะ ยังขึ้นต่อ นะฮะยังขึ้นต่ออีกไม่มีปัญหาเลยครับยังขึ้นต่ออันนี้เป็นเพื่อง ที่พูดมาตลอดเลยว่ามันเป็น only the beginning เท่านั้นเอง เนี่ยแค่ beginning นะมันจะไปอีกไกลมากนะฮะไกลมาก น่าจะได้เห็นเนี่ยนะ เป็นแสนดอลลาร์ในอีกไม่นานเนี่ย Bitcoin bullish มากครับ bullish มาก ถ้าใครมาถามก็จะตอบเหมือนเดิมทุกประการซื้อไปเถอะ ซื้อตอนไหนเหรอซื้อตอนไหนก็ได้ซื้อไปเถอะ ซื้อเท่าไหร่เหรอมีเงินเท่าไหร่ก็ซื้อให้หมด นะครับและยังยืนยัน Bitcoin เป็นอย่างนั้น ก็หวังว่าคงมีคนได้ไปจาก bullish ครั้งนี้นะฮะเยอะแยะเลย
อืมอืมอย่างนี้แสดงว่ารอบนี้คุณลุงมองว่าน่าจะ all time high
มันฮะมันไปแน่นอนนะฮะไออันเนี้ยแต่มันจะไปสูงกว่านี้ฮะเพราะว่า all time high จริงๆเนี่ยมันออกมันหมดแล้วมีอันนี้เป็นอันสุดท้ายใช่
อืม
ก็อันเนี้ย เบรกอันนี้จวนแล้วนี่ฮะอีกนิดเดียวเองเห็นไหมฮะ
อืม
ขยับอีกวันสองวันก็ถึงแล้ว นะครับแล้วพอพ้นอันนี้ไปเนี่ยมันจะไม่มี resistance อะไรเหลือแล้วฮะเดี๋ยวดูเนี่ยดูภาพใหญ่เห็นไหมฮะ เนี่ย
อืม
ถ้าพ้นอันนี้ไปนะ มันไม่มีเหลือแล้วข้างซ้ายมือ เพราะฉะนั้นจะไปไหนแล้วโอ้โหไม่มีใครรู้หรอกครับนะฮะอย่างน้อยเป็นแสนนะแน่นอนตอนนี้มัน70,000นะฮะถ้าเป็นแสนก็ แค่นี้เองขึ้นไปแค่นี้ก็แสนละ เพราะฉะนั้นถ้ามันขึ้นอีกปื๊ดหนึ่งก็ถึงละ นะฮะ เป็น ตลาดซึ่ง bullish สุดๆเลยนะครับ แต่ถ้าคนไม่มีความรู้เนี่ยขอร้องอย่าเข้ามานะฮะอันตรายมาก นะถ้าใครจะมาเก็งกำไรมา speculate มาซื้อมาขายเนี่ยขอร้องว่าอย่าเลยเพราะว่าถ้าความรู้ไม่พออย่ายุ่งเลย แต่จะเข้ามาเป็นแหล่งเก็บเงินเฉยๆ เหมือนเป็นบัญชีเงินฝากระยะยาวเก็บเฉยๆไม่ทำอะไรเลยอย่างนั้นน่ะเห็นด้วย นะครับแต่ก็ต้องเรียนวิธีเก็บรักษา เพราะว่ามันไม่มีใครดูแลให้เรามัน decentralize ทุกคนดูแลตัวเอง ถ้าเราทำ สัญญาณกุญแจของเราหายเนี่ยไม่มีใครช่วยได้ มันหายสาบสูญตลอดกาลนานเลย
Bitcoin สู้ทองคำไม่ได้นะครับเพราะทองคำนี่แบบเป็นรูปแบบแบบ
อืม
ไปเรื่อยๆแล้ว go away เรียบร้อยแล้ว go to the moon ไปเรื่อยๆแล้ว รูปแบบของ Bitcoin อย่างที่เคย บอกในรายการนะครับคือเขาทำเป็น compact wave นะแล้วก็โอกาสที่ เนี่ย โอกาสที่จะทำเป็น
อืม
bullish flag ก็มี หรือโอกาสที่จะเป็น triple top ก็มี ฉะนั้นเนี่ยผมก็ไม่รู้ว่าเขาจะเลือกอะไรเนาะเนี่ยอันเนี้ย bullish flag จะคนมอง bull มากๆก็อ่ะอันเนี้ยเป็น bullish flag นะ อันนี้ผมเอาเทคนิคมาให้ดูนะ บางคนก็เบรกแค่นี้ก็เบรกแค่นี้ก็ไปไกลแล้วนะฮะ นะเบรกแค่นี้ก็แสนเหรียญแล้วอะไรอย่างเงี้ยหรือบางคนก็บอกว่าไม่ใช่ไม่ใช่นะอันเนี้ยเป็น top 1นะ อันเนี้ยเป็น top 2อันนี้เป็น top 3อะไรอย่างเงี้ยนะแล้วก็โอกาสที่มันจะแบบ triple top ลงมาค่อยๆลงมาอะไรอย่างเงี้ยออกมาก็ว่ากันอีกทีหนึ่งนะแต่ผมว่า Bitcoin ตรงเนี้ยถ้าจะอยากเล่นให้เล่นให้แบบเล่นแพงไปเลยดีกว่าทะลุ 70,000 75,000 ไปเลยดีกว่ายอมเล่นแพงไปเลยดีกว่า เพราะว่าตรงนี้เป็นรูปแบบเสียเวลาครับยังผมว่ายังไม่ค่อยชัดเท่าไหร่